ISUZU เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ดจดสองพันสิบแปด
ส่วนกระทะนะคะไม่ได้มีแค่สีทองอย่างนี้เนาะก็มีสีบอลด้วยนะคะ
ยางใหม่ปีปัจจุบันเลยทั้งสี่เส้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ราชประดิษฐ์ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นตลอดตลอดเลย อย่างเช่นขับฟรี สี่สิบห้า วัน
ใช่ค่ะ รับประกันหลังการขายทุกอย่างนะคะ ห้าพัน กิโลนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเอและ
เซลนางค่ะ
และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถ rajpraditauto ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดีย
ทุกๆตอนเดีย ว
ว และวันนี้ค่ะเราอยู่กับ ISUZU เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ดจดสองพันสิบแปด สวยๆ อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรามาดูของแต่งกันเลยนะคะ ว่าทางร้านเรานะคะ แต่งอะไรให้บ้าง
มาเริ่มต้นกันที่ล้อแม็กคู่หน้า สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนลายล้อแม็กได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าอยากได้ลายไหนก็คือว่าสามารถแจ้งเซลล์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ อยากได้เป็นแม็กสีวงก็ได้นะคะ เลือกลายได้เลือกสีได้ด้วยค่ะ
โอเคต่อกันด้วยนี่เลยเบ้ามือจับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้พร้อมคิ้วกันสาดและ
กระจกนะคะ เราติดฟิล์มใหม่ให้ทั้งคันเลยค่ะ
และต่อกันด้วยยาง เอส ซี จี ทู ข้างหลังเป็นยางสำหรับบรรทุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนกระทะนะคะ เราทำสีให้นะคะ ไม่ได้มีแค่สีทองอย่างนี้เนาะ ก็มีสีบอลด้วยนะคะ สามารถทำสีให้ได้ใช่ค่ะ
สีเงินด้วยใช่ไหมคะและยางเนี่ยก็คือเป็นยางใหม่ปีปัจจุบันเลย
ใช่
ทั้งสี่เส้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ของแต่งนะคะ ใหม่ทุกชิ้นค่ะ มาในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ทางร้านนะคะ ก็จะติดค้ำท้ายสายฟ้าให้เลยนะคะ เลือกสีเลือกลายได้ด้วยค่ะ
และในส่วนของตู้ของเรานะคะ rajpraditauto ของเราเนี่ยใส่ตู้มาตรฐานสูง สองเมตรสิบ สามารถเลือกขนาดความสูงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมตรห้าสิบ เมตรแปดสิบ สองเมตรสิบ สองเมตรยี่สิบ เราก็จัดให้ได้ค่ะ และที่สำคัญถ้าลูกค้าไม่อยากได้ตู้เนาะสามารถใส่เป็นคอกก็ได้จะสูงเสมอเก๋งหรือกี่ขั้นแจ้งเราได้เลย และที่สำคัญ
แจ้งลงเล่มให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อค่ะ
ในส่วนของภายในนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อีซูซุภายในรถเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะเนี่ยผลิตเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายๆมากค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่แบบว่ากินอยู่บนรถมากเลย เพราะว่าอะไรหกนิดนึงก็สามารถเช็ดและทำความสะอาดง่ายไม่เก็บกลิ่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรียกไมล์คันนี้
อยู่ที่แสนต้นๆเองค่ะ
แสนต้นๆเองถือว่าน้อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย power ทรงสามก้านสามารถปรับระดับได้สองระดับค่ะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์หก สปีดวิ่งทางไกลเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับแอร์คันนี้นะคะ เป็นแบบปรับมือปรับได้สี่ระดับด้วยกันค่ะ อยากให้เย็นฉ่ำขนาดไหนก็สามารถปรับได้เลย วิทยุคันนี้นะคะ คงเอกลักษณ์มากๆของ Isuzu นะคะ ก็สามารถเสียบสาย ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ต่อกับโทรศัพท์ได้สะดวกสบายสุดๆค่ะ ระบบ Airbag รักษาความปลอดภัยคันนี้มีกี่จุดคะพี่ดัง
มีสองจุดค่ะ อยู่ตรงพวงมาลัยแล้วก็ที่นั่งข้างๆคนขับค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องรถกันต่อค่ะ
ไปเลย
ขนาดเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลิตร สี่สูบสวาพละกำลังที่
หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ถือว่าใหม่มากๆเลยใช่ไหมคะของเหลวเนี่ยเราทำการเปลี่ยนถ่ายให้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายทุกอย่างเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะคะ ราชประดิษฐ์ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นตลอดตลอดเลย อย่างเช่นขับฟรี สี่สิบห้า วัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะบางเคสอาจจะมากกว่านั้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเองด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะทำฟรีดาวน์ให้ลูกค้าซะส่วนใหญ่ และเต็นท์รถราชประดิษฐ์ของเราน่ะมีรับประกันหลังการขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรับประกันหลังการขายทุกอย่างนะคะ ห้าพัน กิโลนะคะทางราชประดิษฐ์ดูแลให้ทุกอย่างเลยค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปเลยค่ะ ถ้าอยากออกรถกับเต็นท์รถราชประดิษฐ์เพียงแค่ติดต่อมาถ้าเอกสารไปต่อได้เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่พร้อมจะส่งรถให้ถึงที่อีกด้วยค่ะ และที่ตั้งของราชประดิษฐ์ของเราอ่ะอยู่ที่ไหนอะคะพี่นาง
ที่ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่นะคะตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ
ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกก็ search หาพี่ Google ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้ามาไม่ถูกอีก add ไลน์หาเซลล์ที่ร้านได้เลย เราสามารถส่ง
ใช่ค่ะ
location ให้ได้ใช่ไหมคะ แล้วการติดตามของเต็นท์รถราชประดิษฐ์ของเราอ่ะมีกี่ช่องทางคะพี่นาง
อ๋อมีหลายช่องทางมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook TikTok นะคะ YouTube แล้วก็ทาง
ก็ทางไลน์ถูกต้องค่ะ
ไลน์ด้วยค่ะ
และเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเต็นท์รถราชประดิษฐ์ของเราด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสต็อกและการรีวิวใหม่ๆค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย